ทุกๆเดือนเราก็ต้องมาบอกกัน อย่าให้ละเลยเรื่องงามยามมงมันดีผ่านก็มาถ้าเราไม่จับเราก็ไม่ได้เหมือนกับนั่งรอแต่ถ้าทำอะไรถูกฤกษ์ถูกยามฝนไม่ตกไปเปลี่ยนหลังคาแต่ว่าปลอดภัยแต่ไปเปลี่ยนหลังคาไม่รู้ฟ้ารู้ดินฝนตกลงมาหาใหญ่เปียกทั้งบ้าน
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
สวัสดีครับรู้ฟ้ารู้ดินกับซินแสมังกรธนากรตันอาวัชนการครับหกเจ็ดนี้ครับตั้งแต่วันที่ห้าเป็นต้นไป เปลี่ยนเป็นเดือนงูเลยครับ อ่างูมีพลังมากเพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าความเป็นมงคลในการเปิดร้านกิจการ เอาเฉพาะ grand opening ก่อนในครั้งแรก ท่านที่เปิดร้านมาตั้งนานแล้วจะ grand opening ให้คนได้รู้จักมากขึ้นเลือกวันพุธที่แปดเวลา เจ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมง การทำ grand opening คือแต่งหน้าร้านให้สวยงามโดดเด่นไม่เคยทาสีตรงประตูบ้านขอบประตูทำเลยครับนั่นจะมีชีวิตชีวาถ้าไม่ทำอะไรเปลี่ยนหลอดไฟ ใหม่สักดวงหนึ่งหน้าบ้าน ความเป็นมงคลจะเกิดขึ้น วันที่สองคือสิบสามพฤษภาคมเป็นวันจันทร์ ตั้งแต่เก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงเป็นฤกษ์สำหรับคนที่จะเปิดร้านใหม่ซิงซิงไม่เคยเปิดร้านเลยขอใหม่ๆโดดเดี่ยวเปิดปั๊บคนเยอะนี่เรียกทรัพย์ทันทีจันทร์ที่สิบสามครับ แล้วพุธที่สิบห้าล่ะครับทันทีอยากจะเปิดร้านเกี่ยวกับสายมู ของมงคลทั้งหลายนี่ครับจะให้เฮงจะให้ปังนั้นครับเปิดวันพุธที่สิบห้า ตั้งแต่ตีห้าถึงเจ็ดโมงหนึ่งล็อกอีกครั้งหนึ่งบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงเย็น เนี่ยช่วงจังหวะเขาเรียกว่า ทั้งเทพ ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์และทั้งผีหน้าบ้านออกมาช่วยเหลือ พุธที่สิบห้าเนี่ยมงคลเยี่ยมมาก ไปต่อครับวันมงคลยังไม่หมดอาทิตย์ที่สิบเก้าพฤษภา บ้านเก่ารีโนเวทใหม่ ทำร้านใหม่เพื่อให้ลูกค้าเข้าใหม่ ปิดมาเกินเจ็ดวันต้องการเปิดใหม่อาทิตย์ที่สิบเก้าพฤษภาบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมง นะเพื่อเปิดใหม่นั้นลองทำดูบ้านเหมือนคนเกิดใหม่ ฟื้นขึ้นมาจากอะไรครับจากนอนพังงาบพังงาบแล้วเออจะมีชีวิตขึ้นอีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมอีกครั้งหนึ่งอีกวันหนึ่งสุดท้ายเสาร์ที่ยี่สิบห้าพฤษภาคม เวลาเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะครับเนี่ย ถ้าคุณเปิดร้านใหม่แล้วมีพิธีเชิญพระ บวงสรวงทวยเทพเทวดาเลือกวันนี้เลยครับเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภา ทุกอย่างทวยเทพจะมาอำนวยอวยพรหน้าบ้านหน้าร้านของคุณอย่างดี นี่คือฤกษ์มงคลประจำเดือนพฤษภาขอให้ทุกคนโชคดีมีเฮงครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ